สวัสดีนะครับ ผมร้อยตำรวจโทวิเชียรนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองสมุทรสงครามนะครับ มากับก็เดี๋ยวเตรียมบัตรประชาชนขึ้นมานะ แล้วเดี๋ยวก็เจ้าหน้าที่ตำรวจจะสุ่มตรวจพนักงานหน่อยนึงให้ความร่วมมือหน่อยนะครับ แล้วก็พวกเราก็ช่วยกัน เขาห้ามเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้ามา แล้วก็อาวุธปืน ยาเสพติดพวกนี้จะเป็นสาเหตุทำให้ร้านอาหารของเราเนี่ยถูกปิด ห้า ปี เพราะฉะนั้นเอ่อพวกเราก็สมควรให้ความร่วมมือนะครับ อย่าทำผิดกฎหมาย อันนี้มันปิด ห้า ปีสถานที่นี้นะครับ
ด้วยความร่วมมือจากชุมชน เราจะหลุดพ้นความหวาดกลัว แม้ในแสงไฟมืดสลัว เราพร้อมจะเคียงข้างคุณ ลดอาชญากรรมให้เป็นศูนย์
ทุกข์ร้อนมีภัย เรียกใช้ตำรวจเมืองสมุทรสงคราม